สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ จะมาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ เกี่ยวกับภารกิจต่างๆ ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆภาคส่วนนะคะ หรือว่าทุกๆที่ที่มีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่นะคะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพัฒนาของหน่วยนะคะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลจันเพญมอบผ้าห่มและเครื่องกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน สี่สิบหก ชุด ให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อที่จะเป็นการบรรเทาความหนาวเย็น และก็เป็นการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย ป้องกันการเจ็บป่วย อีกทางก็ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ กันที่กวนบุญหมู่ห้า บ้านห้วยหวดหมู่สี่ และบ้านโคกกลางหมู่หก ตำบลจันเพญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ เราก็ยังคงต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้ปฏิบัติงานนะคะ ฐานผลิตภัณฑ์ปลา ก็ได้รับอาหารปลานะคะ เข้าคลัง เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกในการนำมาใช้งาน ให้อาหารปลาบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิล บ่ออนุบาลลูกปลา และดำเนินการจับลูกพันธุ์ปลา เพื่อแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในพื้นที่รอบที่ตั้งหน่วย เพื่อนำไปปล่อยเลี้ยงสำหรับเป็นแหล่งอาหาร ณ ฐานผลิตภัณฑ์ปลาหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ